สวัสดีครับ ตลาดโบเบสัญจรนะฮะวันนี้ผมจะบอกทริคเล็กๆนะครับวิธีจัดร้านตลาดนัดนะฮะจัดอย่างไรให้คนอยากซื้อนะครับ ข้อแรกเลยนะฮะจัดให้มีสินค้าเยอะๆไว้ก่อนนะครับดูแล้วอลังการนะฮะน่าซื้อนะครับน่าสนใจนะครับ ข้อที่ 2 อุปกรณ์ประกอบฉากสำคัญนะครับโต๊ะ ก็ดีป้ายก็ดีนะฮะชุดแต่งร้านนะครับ 3 แต่งร้านแบบเล่นสีสันนะครับเช่นป้ายที่ผมให้ทำนะฮะป้ายสีแดงๆเล่นตัวหนังสือเน้นๆนะฮะ อย่างนั้นเลยนะครับกองสินค้าเพื่อเพิ่มปริมาณคนซื้อนะครับสินค้าเยอะๆนะครับอย่างเช่นว่าเรามีสินค้าอะไรก็แล้วแต่เอามาโชว์กันเยอะๆนะครับดูแล้วสวยงามละลานตานะครับ เน้นความเป็นระเบียบนะฮะท่านจะต้องจัดให้ลูกค้าเนี่ยมองดูง่ายๆนะครับเวลามองปุ๊บแล้วก็เห็นสินค้าชัดเจนนะครับ กำหนดธีมของร้านนะฮะเราขายอะไรนะฮะเน้นสีแบบไหนอย่างเช่นเน้นนะครับสีแดงแล้วก็เป็นอาหารสดอย่างนี้นะครับก็จะมองชัดเจนมองง่ายขึ้นนะฮะ ทำโชว์หน้าร้านให้เห็นแบบสดๆนะฮะก็คือลีลาการทำอาหารนะครับ หรือการจัดวางการตัดการหั่นการสับก็ดีนะครับของพ่อค้าแม่ค้านั่นแหละฮะเป็นการใช้เทคนิคแบบล่อตาคนดูนะครับ และสุดท้ายนะฮะใช้แสงไฟช่วยดึงความสนใจนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมรอบข้างด้วยนะครับถ้ามืดครึ้มอึมครึมเนี่ยนะฮะก็ต้องจัดไฟให้สว่างกันหน่อยนะครับแต่สินค้าบางชนิดก็ไม่ควรจะใส่ไฟเยอะนะฮะแต่บางชนิดก็ควรจะทำให้เด่นเข้าไว้อย่างเช่นหมูสดนะฮะอาจจะทำให้เนื้อดูผ่องนะครับ แล้วลูกค้าก็จะสนใจนะฮะเตะตาขึ้นมาเยอะนะครับ เพื่อสอดรับกับการมองของลูกค้าเวลาเขามาซื้อเขาจะได้สนใจนะครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ทุกคนทำได้นะครับทุกร้านทำกันได้นะฮะพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดทั้งหลายนะครับควรจะปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับเพื่อพัฒนาร้านตัวเองให้น่าซื้อยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันนะครับตลาดโบเบสัญจรนะฮะ แล้วพบกันนะครับ